มาว่ากันด้วยเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
ช่วงนี้พูดถึงบ่อยนะก็เป็นข่าวเป็นคราวตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะเรื่องของสำนักงานประกันสังคมใช่ไหมก็คุยกันเรื่องของสิทธิ์ในการรักษาว่าจ่ายไปเนี่ยค่าต่อหัวเนี่ยทำไมมันถึงได้แบบว่าทำไปได้อะไรเรื่องเบี้ยชราภาพจะได้เท่าไหร่มีการปรับเพิ่มขึ้นยังไงต้องอายุ55หรือ60หรือ65ยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม
เมื่อวานนี้ผมเห็นทางประกันสังคมเขาแจ้งกันนะไอ้เรื่องที่บอกว่าจะไปรับเบี้ยชราภาพตอนอายุ60
ค่ะ
65นั้นไม่จริงเนาะ
ก็ 55เหมือนเดิม
เขาบอกเขากำลังแก้พรบให้สามารถอยู่ในระบบได้จนถึงอายุมากกว่า55 ปีเพื่อที่จะได้รับการ
อาค่ะ
ดูแลเรื่องของสุขภาพเนี่ยไปได้ยาวๆขึ้นแต่ว่าไม่กระทบกับเรื่องเบี้ยชราภาพอันนั้นจบไปแล้วคราวนี้มี2เคส ที่เกิดขึ้นกับเรื่องของสิทธิประกันสังคมเคสหนึ่งก็คือผู้ชายคนหนึ่ง ล้มหน้าบ้านตัวเองหน้าเนี่ยไปกระแทกกับพื้นปูน แล้วก็เข้าไปรักษาด้วยอาการที่มีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากฟันมันหักอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพตอนล้มก่อน
โอ้
เนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
ฟาดแรงเลย
ลักษณะคือหน้ามืดอายุ 42 ปีเป็นผู้ประกันตน
เออ
จะบอกว่าลื่นล้มก็ไม่เชิงลื่นล้มเนาะเอาเป็นว่าวูบล้มแล้วกันอะ
เหมือนวูบไปเลยเนาะเออวูบอะเออ
ใบหน้าเนี่ยกระแทกกับพื้นปูนหน้าบ้าน
อุ๊ย
คุณผู้ชมดูนี่นะเหตุเกิดตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์ แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่นนทบุรี ใช้สิทธิ์รักษาตามสิทธิ์ที่มีก็คือประกันสังคม
เออ
แพทย์เย็บแผลที่คางเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเนี่ยเย็บไป6 เข็ม ต้องถอนฟันออก6ซี่ จริงๆล้มทั้งหมดใน9ซี่แต่เขาแจ้งว่าต้องถอนออก6ซี่ แต่เบิกจ่ายเนี่ยทันตกรรม ของประกันสังคมเท่าไหร่ปีหนึ่ง
900 บาทไง
900
ไม่จำกัดครั้ง แต่วงเงิน900 บาทอันนี้หลายท่านที่เป็นผู้ประกันตนทราบกันดีซึ่ง900 บาทปกติของเราเนี่ยความหมายของเรา900 บาทของเราก็คืออะไร
ถอนฟันอุด
ถอนฟันอุดฟัน
ขูด
ฟันขูด
ขูดหินปูน
หินปูน
หินปูนเออ
ถูกไหมถูกไหมกรณีนี้เนี่ย เย็บ แล้วก็ถอน
อุ้ย
900 บาทเขาบอกมันเกินประกันสังคมไม่อยู่จ่ายเพิ่มเองเท่าไหร่คุณเหมือนฝัน
ไม่อยู่นะ
เป็นหมื่น
หมื่น
หมื่นกว่าบาท
อะ
กว่าบาท
อ่ะก็จ่ายไปหมื่นกว่าบาท ถอนฟันได้แค่2ซี่เองนะจากที่บอกว่า
6
คือถอนไปได้ถอนไปได้2ซี่ปุ๊บ มันเจ็บไม่ไหวมันปวดตรงกระพุ้งแก้ม ก็ต้องหยุดถอน วันถัดมาเนี่ยเขาบอกตอนนี้ลิ้นน่ะสงสัยตอนที่ล้มไปมันน่าจะไปโดนกระแทกหรือโดนกัดหรืออะไรลิ้นมันเริ่มเจ็บแล้ว อ้าปากไม่ได้หมอบอกไม่มีอะไรกลับบ้านเลย
อืม
ไปนอน
ฮะ
ไปดูอาการที่บ้าน แต่มีนัดล้างแผลทุกวันที่คางอ่ะเวลาเย็บเนี่ยเขาจะต้องมี
ล้างแผลเออ
ล้างแผลอ่ะติดสติ๊กเกอร์กันน้ำอะไรเหมือนเวลาเราทำแผลกันอ่ะ ทุกครั้งที่ไป ล้างแผลตรงคางเนี่ยก็จะบอกกับพยาบาลที่ล้างแผลให้บอกผมเนี่ยเจ็บตรงกระพุ้งแก้มจัง คำตอบที่พยาบาลตอบคือ ธรรมดา
เป็นปกติ
เหรอ
ก็มันเพิ่งล้มอ่ะ เพิ่งถอนไปด้วยอ่ะมันก็เจ็บเป็นธรรมดา พอผ่านไป5วันอ่ะคราวนี้ครบกำหนดตัดไหมที่คางแล้ว ก็ยังเจ็บกระพุ้งแก้มอยู่
ค่ะ
ก็บอกหมอหมอครับผมเจ็บตรงเนี้ยตรงกระพุ้งแก้มเนี่ยผมเจ็บตรงเนี้ยหมอบอก
เออ
รอดูสัก2 อาทิตย์นะเดี๋ยวถ้า2 อาทิตย์ยังปวดอยู่ค่อยมาใหม่
เขาบอกว่าเขาถึง
2 อาทิตย์เลยเหรอ
อ้าปากไม่ได้แล้วอ่ะ
แล้วพูดยังไงอ่ะ
เอ๊ะ
คือ ก็อย่างที่เมื่อสักครู่นี้เห็นภาพอ่ะคือต้องหยอดน้ำข้าวต้มดูดเอาอ่ะเพราะฉะนั้นพูดเนี่ยลำบากมากนะคะ
ดูอาการหนัก
ครอบครัวเห็นแล้วไม่ไหว
เออ
อาการมันไม่สู้ดี
เออ
ล้มนี่คือ18 กุมภาพันธ์นะผ่านไป10
ค่ะ
วันคือ28 กุมภาพันธ์อาการเริ่มทรุด ครอบครัวตัดสินใจนำตัวส่งศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยธนบุรี ปรากฏว่าขากรรไกรหักทั้งสองข้าง ส่งต่อไป refer ไปที่โรงพยาบาลมหาจักรีสิรินธรมหาวิทยาลัยมหิดล คราวนี้หมอเขาจัดหนักเลยเข้าเครื่องเอ็กซเรย์3มิติ
อืม
ผลที่ได้จากฟิล์มเอ็กซเรย์ก็คือขากรรไกรหักแบบแตกละเอียด
ขากรรไกรหลุด ฮะ
ที่หนักกว่านั้นคือขากรรไกรอีกข้างเนี่ยหลุดออกมา คางกระดูกแตก
แตก
ต้องผ่าตัดด่วนนะครับ
ก็ทรมานครับ
เรารู้สึกยังไงตอนเราไปหาเขาไปหาร้านยาเราบอกเขาไหม
ก็เขาบอกอยู่ครับว่าอ้าปากไม่ได้ครับ
แล้วเขาว่าอะไรครับ
เขาก็บอกว่า อีกประมาณ2 อาทิตย์นะครับถ้าเกิดไม่ดีขึ้นให้กลับมา
แล้วพอเรากลับไป
ก็ผมทนไม่ไหวครับผมก็เลยไปปรึกษา คลินิกใกล้บ้านนะครับ แล้ว เพื่ออยากจะถอนฟันผมก็ฟันโยก แล้วหมอก็บอกว่าอ้าปากได้น้อยเขาว่าต้องเป็นที่ขากรรไกรให้ไปรักษาก่อน
ขณะไปถึงเคาน์เตอร์โรงพยาบาลบอกว่า จะมีความรับผิดชอบอะไรไหมเพราะว่าค่าใช้จ่ายพวกหนูก็ต้องมาออกเอง พอได้จะบอกให้หลานไปถอนฟันถอนฟันอย่างเดียว คนไข้อ้าปากได้2 นิ้ว ก็ฝืนที่จะอ้าปาก
เนี่ย ผู้ป่วย แจ้งกับทางโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคม
ค่ะ
ค่ะ
พูดง่ายๆโรงพยาบาลที่เลือกไว้อะรักษาที่ไหนท่านมีสิทธิประกันสังคมท่านจะต้องเลือกโรงพยาบาลอยู่แล้วถูกไหม
อ่ะ
ใช่ไปที่นั่น
หนึ่งโรงพยาบาล ไปแจ้งทางนั้นว่าเดี๋ยวขอ refer มารักษาที่โรงพยาบาลมหาจักรีสิรินธรได้ไหม
อืม
ทางนั้นไม่ทำใบส่งตัวให้
ค่ะ
โอ้ไม่ส่งตัวให้อีกเหรอ
ไม่ทำใบ refer ให้ คือรักษาก็ไปรักษานะแล้วไม่ refer เขาด้วยนะ สุดท้ายเขาบอกเอ้า ไม่จ่ายไม่เป็นไร ยอมจ่ายเงินเองก็ได้ สภาพตอนนี้ของเขาเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมที่เขาแถลงข่าวกับคุณเอกภพอะ รัดหนังยางดึงเหงือกอะเนี่ย
เออ
ค่ะ
รัดหนังยางดึงเหงือก
ใช่เนี่ย
แล้วก็ฟันไม่ให้มันทรุดลงมากไปกว่านี้
เออ
แต่ละมือแต่ละเดย์
อุ๊ย
คือเมื่อ
หยอดน้ำข้าวต้มกัน
ค่ะเราเนี่ยยังดูเลยว่า ตอนที่ล้มเนี่ยยังรูปร่างแบบอวบกว่านี้แต่พอเนี่ยวันที่
ป่วยอะเนาะ
ออกมาให้
ผอมเลย
กินไม่ได้
สัมภาษณ์เนี่ย
เออ
กินไม่ได้ต้องดูดเอาแบบหลอดดูดน้ำข้าวต้มเอาซึ่งอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะเขาไปร้องกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดคุณเอกภพบอกแบบนี้บอกว่าฝากถึงประกันสังคมพิจารณาเรื่องนี้หน่อยเคสเนี้ยมีคลิปชัดเจนว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่น้ำอ่ะ
อืม
แต่ทางประกันสังคมจ่าย900 บาทแต่สิทธิ์บัตรทองกลับครอบคลุมหมดเลยสามารถรักษาได้เลยไม่ต้องจ่ายเพิ่มแต่คนที่ทำประกันสังคมยังต้องมาจ่ายเพิ่มทีนี้มีข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมบอกว่าคาดว่าเกิดจากการวินิจฉัยที่ผิดพลาดจากโรงพยาบาลต้นสังกัดที่ผู้ประกันตนมีสิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลก็ชี้แจงว่าไอ้900 บาทเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนแต่ดูกรณีนี้ดูจากคลิปพบว่าเป็นอุบัติเหตุชัดเจนซึ่งทางโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมต้องดูแลรับผิดชอบหากรักษาต่อไม่ได้ก็ต้องส่งต่อผู้ป่วยไปรักษายังสถานพยาบาลอื่นนะคะตอนนี้ได้มีการประสานกับผู้ป่วยรายละเอียดเพื่อจะรับเรื่องและดูแลต่อ
ก็
เนี่ย
แล้ว
เดี๋ยวเขาคงต้อง
เหรอเนาะ
ตอบถามหารือกันรู้สึกว่าจะมีทางสบสเนาะ
ค่ะ
น่าจะออกมาพูดถึงเรื่องของ การเบิกจ่ายในกรณีแบบนี้อันนี้มันศัลยกรรมช่องปากแล้ว
ค่ะ
ใช่
มันเป็นการรักษาที่ช่องปากมันไม่ใช่ว่าถอนฟันตามหลัก900 มันไม่ใช่อ่ะเพ่ราะว่านี้มันคือการรักษาอาการในช่องปากเพราะว่าเขาไปล้มตรงนี้ถ้าเขาล้มตรงอื่นเอาสิทธิ์ได้แต่พอล้มโดนฟัน900 บาทแม็กซ์สุด
ไม่ใช มันมากกว่านั้น อืม
ค่ะ
อย่างนี้เหรอมันก็ไม่ใช่ถูกไหมดังนั้นก็เดี๋ยววันนี้คงจะมีการพูดจากันให้เคลียร์
ค่ะ
แล้วก็เลยมีคำถามตามมาว่าเนี่ยถ้าไม่เป็นข่าวถ้าไม่ไปร้อง
นะครับ
มันก็จะเงียบเนาะ
เรียน ก็จะไม่ได้รับการดูแลหรือ
มีอีกเคสหนึ่งด้วยนะ
อืม
คุณแม่ป้ายแดงเลย ตั้งท้องลูกคนแรก2 เดือนมี
ค่ะ
ค่ะ
อาการตกเลือด ไปโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมอันนี้อยู่ปทุมธานี คำตอบที่ได้ยินแทบใจสลายเข้าใจไหมคนน่ะลูกติดเราก็ดีใจแล้วถูกไหม
ค่ะ
ดีใจ
ลูกมาติดอ่ะเราจะแบบจะมีลูกแล้วอ่ะ
อืม
บอก ขอโทษด้วยนะคะแท้งแล้วค่ะ
อืมใจสลายอย่างเงี้ย
หมอจ่ายยาสำหรับดูแลเรื่องอาการตกเลือดคนแท้งอ่ะยาปฏิชีวนะอะไรเงี้ยแล้วให้กลับบ้านได้ นานวันเข้า เริ่มสังเกตว่าทำไมท้องเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็เลยเอาถ้างั้นไปตรวจกับอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
หือ
หมอแจ้งบอก ลูกยังอยู่ปกตินะครับ
อ้าว
อ้าว
เด็กในท้องเนี่ยยังเจริญเติบโตนะครับช็อกกว่าเดิมไหม ที่ช็อกกว่าเดิมคือมันอารมณ์ดีใจแต่ก็เสียใจเพราะอะไรดีใจคือเฮ้ยลูกยัง
เรายังมีชีวิต
ลูกยังอยู
อยู่
อยู่
่
แต่ที่เสียใจคือเอาเฮ้ยแล้วยาที่หมอจ่ายมายุติตั้งครรภ์น่ะไอ้พวกยาปฏิชีวนะ
เออ ใช่ ใช่
ไม่ส่งผลต่อลูกต่อร่างกายต่อการเจริญเติบโตของเขาเหรอถูกไหม เนี่ย
อุ๊ยอันนี้ช็อกนะ
เอาฟังเสียงเขาสิ
โหยตอนนั้น คือรู้ว่าน้องยังอยู่อ่ะ ดีใจค่ะ แต่ทีเนี้ยทุกวันเนี้ยกังวลกังวลมากถึงขั้นแบบว่ามีฝันมีอะไรอย่างเงี้ยไปเลย กังวลในเรื่อง ความแข็งแรง ในเรื่อง ผลของการกินยา เข้าไปคุยกับหมอแล้วก็พยาบาลค่ะ ก็ ขอประวัติการรักษาขอใบรับรองแพทย์ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำเป็นสรุป เขาทำสรุปมาให้แค่ A4 ใบเดียว แล้วก็ให้ค่าเลือดมาค่ะ แค่นั้น แต่คุณหมอเขาก็ยอมรับเลยนะคะ เขาพูดเองเลยว่าวินิจฉัยผิด
อ๋อเขายอมรับกับเราเลย
ใช่ค่ะ
แปลกเนาะเพราะปกติเนี่ย
ค่ะ
ก็ ผมก็มีประสบการณ์ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของแท้งๆอะไรแบบนี้พอดี
ค่ะ
เออ
นะหรือคุณเหมือนฝันจะแชร์ก็ได้นะครับ
อืม
ก็คือเปิดในมุมผู้หญิงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าแท้งอ่ะอย่างน้อยก็จะต้องมีอะไรออกมามีก้อนเลือดมี
ใช
ก้อนเลือดเหมือนตกเลือดเนาะ
อะไรออกมาถูกไหม่ถ้ากรณีแบบนี้แล้วมันไม่ได้มีก้อนเลือดอะไรออกมาแล้วให้กินยาก็คงจะต้องเป็นท้องอ่อนๆไหมเพื่อที่จะให้เขาขับออกมาเอง
อืม
คือมันไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ
วินิจฉัยยังไงก่อน
เออนั่นน่ะสิ
หรือไม่มันก็ต้องมีผลอัลตราซาวด์อะเพื่อจะตรวจดูใช่ว่าเด็กเนี่ยเจริญไปกี่สัปดาห์กี่สัปดาห์กี่สัปดาห์แล้วใช่ไหมคะเออ
ซึ่งเขาจะต้องทำอัลตราซาวด์ถูกไหม อ่ะก็เดี๋ยวให้ทางสบสกับทางประกันสังคมเขา แถลงเรื่องนี้แล้วกันนะโดยเฉพาะของกรณีผู้หญิงท้องแล้วลูกยังอยู่แล้วยาก็กินเข้าไป
ค่ะ
ส่งผลกระทบไหม
ส่งนะ
กระทบนะมันยาอะไรมันกระทบนะ
คือไม่ใช่แค่ว่ากินยาเรื่องของแท้งไม่แท้งนะกินยาปกติเราเจ็บป่วยปกติถ้าเราท้องอยู่คุณหมอเขาจะระมัดระวังในการจ่ายยาแต่ละตัวมากๆเลยนะ
ใช่ไหมที่เขาบอกยาตัวนี้สตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานถูกไหม
อืม ใช
ใช่
่
เอา
ยาทงยาทาอะไรบางทีก็ทาไม่ได้แล้วประเด็นสำคัญคือตอนที่เธอบอกว่าลูกไม่มีแล้วไม่ได้ดูแลตัวเองด้วยไงอาหารการกินอะไรต่าง
ไม่ต้องแบบมาระมัดระวังเหมือนเดิมแล้วถูกไหมอยากกินอะไรก็กินแล้วเพราะคิดว่าลูกไม่อยู่แล้ว
ๆเออ ค่ะโอ๊ย
ลองดูมันแล้วมันมาเกิดช่วงนี้ด้วยเนาะช่วงที่พยายามอยากจะรวมกองทุนอ่ะ
ค่ะพอดีเลยอ่ะ
อยากจะแบบว่าไม่รู้ว่ามันพอดีหรือเปล่าหรือตั้งใจกดดันหรือยังไงกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ